สวัสดีครับ ผมศักรินทร์คนโกครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับ
สวัสดีจานก้องครับ สวัสดีพี่ยังต๊อกนะครับในห้างยังต๊อก
อ่า ผมกะมาเบิ่งน้องๆซ้อมดนตรีครับเออเพราะ
อืมฮัดฮัด
เออเพิ่นหัดเพิ่นเพิ่น
อย่ามาสอบนะฮัน
ฮัดเป่าเคียน
เออเพิ่นซื้อมาใหม่กำลังเรียน
สั่งสั่งเคียนว่าแต่ทางอินเทอร์เน็ต
เออ
ผู้ส่งมือว่านนี่อยากอยากอยากเป็นนะอยากเป่าเป็นนะ อันกำลังกะ
อ้าวลองเบิ่งน้อง
กำลังหาอะไรขี้มีมีขี้ให้พร้อม
เออ
ดาโซดา
ฮะ
โอ้โดซาโด
โอ้ยโซดาอีกแล้วเราโหงอยู่ใส่
เดี๋ยวมันจะได้หงทองเนี่ย
เราเราเราโซดาโซดาเราเรา
โอ้ยนายซ่า
ยอดสุดยอด
มันเป็นเขาเอิ่นหยังก็อ่าคอร์ด D เอ่อ C G A D D E นะมีคอร์ดอ๋อ
อ่า
โดเรมีฟาซอลาชิโร่
เออ
อ่า
ฟาโซโดโซดา
โอ้ยโซดาอีกแล้วเอาเราสีแม่สัน
ก็ มา อืม
แขนเดี๋ยวคือเป็นตาเสียบแน่นอน
จัดเลย
แค่แค่ตัวนี้อย่าขายเลย
โซดา น้ำแข็งโซดาอืม
เออพอมีน้ำแข็งโซดาเออ
จักเขาเป่าอย่างไรหรอกว่าแต่นี่ละ เอามาเมืองนะครับ กับเมืองใน YouTube นำเปิดเมืองใน YouTube ว่าเขา หัดหายใจหัดเป่าใส่ลิ้นใส่ฟันอหย่างเนี้ยเขาว่าเออ
ใส่ดิน
เออ บ่แม่นแล้ว เออ
อืม
อืมเขาเป่าเนี่ยอะไรวะอืมอันนี้ต้องต้อง
โอ้ยเป่าจนจนเนี่ย
ก็คือดูดเข้าดูออกมา หายใจ
โอ้โห
โอ้คือวะ
ใส่ลิ้นได้วะหันนะ
บ่
อ่า
โอ้คักขนาดวะ อืม เอาเบิ้งบาดเนี่ยกูสิได้เล่าบ่เนาะกูสิได้พยายามพันกายย้อนบ่เนาะ
โอ้ยมันบ่เปลี่ยนยังไงเอามาหัดเนาะ
อ่า
คนกำลังหัดเนาะอ่าพี่น้อง
เออกะกะลองเบิ่งน้องกะลองเบิ่งหัดกะกะลองเบิ่งก่อน
ฮะ อ่า จักหน่อยบ่
เออจังหน่อยเบิ่ง
โอ้ย
โอ้ยอย่าเพิ่งล่ำเนี่ยเฮ้ย
ลาน้อบ่
โอ้ยผู้ฟ้าวก็ฟ้าว โอ้ จังว่านี่แอลคือเดียวแถววะ โอ้ย ว่า มาหยุดเครื่องจังซี่
อ๋อก็คนเป่าหันเปลี่ยนเนาะหันหัวจักกอดอยู่
อีตี้มันอีตี้
โอ้ยเวลาลงกระบอกได้ไหม
อืม
เออว่ามันแต่รถทั่วไป อุ้ย เงียงว่ะ จังหวะได้นี่วะ
โซ โดโซโดโซโซโดโซโซดา
โซดาโซดาโซดา
โซดาโซดาโซดา
มึงเอิ้นหาแต่โซดากับเรา เราซีไว้อย่างนี้
ละคนหมดกันมันสูญเสียแล้ว ละสิ้นเคยจนคนต่อยตาม ชาติตระกูลเป็นกากรรม อยากเป็นหงเลยหล่นลวงดวงแย่ได้แค่มอง
ฟอดงามจ้ะ
โอ้ย ตายละหมอลำกูกันไรหมอแค้นกับพ่อหมอแค้นเอ้า
เอ้าผู้ใดมีสูตรง่ายๆแนะนำผมนะครับ
คอมเมนต์มา
เอาจัก เออเอาจักสามมือเปลี่ยนเลยนะเออ
อ่ะ
อันนี้
เล่นไปนำเป่าไปนำเป็นไว้
โอ้
โอ้
แม่นวะ
คืออยู่เลย
อันนี้อันนี้เพิ่นว่าแค้น แค้นหยังก่อนนะ
แค้นเก่าหรือแค้นสิบ
แค้นแปด
แคนแปด
แค้นแปด โอ้
สิบหกลูกเนาะ
แค้นแปดสิบหกลูก
อ๋อ นึกว่าใส่แค้นสิบคือเพิ่น
สั่งมานะครับในราคา อันนี้ตัวนี้ไม่แพงนะครับหลักร้อยครับ
อืม
แปดร้อยเก้าสิบบาท
โอ้ ถ้าเป็นแค้นสิบนี่ก็สิพันขึ้นเนาะพันกว่าอ๋อ
นะ รวมค่าส่ง แปดร้อยเก้าสิบบาทรวมค่าส่งนะครับสั่งสองมือครับเอ้ย
อืม สองลดราคา
เนี่ยนะครับ ปกติกับพันกว่านะครับเพิ่นจะ โปรโมชั่นนะแถม แถมคู่มือ
อืม
ครับ
คู่มือดนตรีอีสานนะครับมีพิณมีโปงลางมี อัน ยังก็ล่ะมีคุยมี โหวดโหวดเวียดเวียดเพิ่นนะโหวดนะ
โบสถ์แม่นครับอืม
มือใหม่เหมาะสำหรับมือใหม่
เรียนได้ เป็นโน้ตพื้นฐานนะครับเรียนได้
นะ
ทุกสิ้น
อืม
ครับที่เราเรียนได้
แต่ว่า เพิ่นก็ว่าอ่าถ้าเปลี่ยนแล้วก็เอาแกะออกซะนี่จั่งซี้
อืม
แกะออกให้ยามอันนี้ก็เอา
อืม
ขี้สูดอุดเอา
อืม
อ๋อ
อืมขี้มัดขี้สูดอุดเอา
อ๋อ
อืม
หม้องใดมันสิมันสิมีลายลายแคนเนาะแต่ละลายมันก็บ่คือกัน
อัน
ฮะ
อันนี้เด้อพี่น้อง
ฮะ
อันนี้เป็นแล้วจังแกะออก แล้วนี่เด้อเนี่ยเอาไว้เฮ็ดหยังนี่
อันนี้ อันนี้ล็อกล็อก
อ๋อมีโอ้มีมีมีชิมลอกความ
ล็อก
มึงนะบาดเออลอกไว้แล้ว
แล้วสองมือกำเต้าแอวเด้าปากดูด
<laughs>
อวสานส ดสิ้น ลำทางยาวสิได้หิว โซทางลาแล้วพี่น้องฉลองมือเก่าคงคืน คนกระแตกอุ่นเบิ่งเล่นกะมวนสมควรดี ให้สุขีเด้อแฟนเด้อ แฟน อยู่ดีมีหอนนะ
เว้ย
ไปอยากหัวอันหางเคียงบ่รู้
เฮ้ย
อยากเป็นครับพี่น้องอยากเป็น
นายสัก
ต้องหัดอีกโดนอยู่ดอกแต่ว่าก็ ถ้าเอามาจั่งซี้เพิ่นว่ามันก็สิเป็นยากอยู่ถ้าบ่มีครูมีครรภ์เพิ่นว่า ต้อง
แม่น
ต้องไปหาอาจารย์ผู้เพิ่นชำนาญแหน่ผมมีผมมีผู้รู้จักอยู่ผู้หนึ่งคือหมอแคนใหม่เมืองอุบลอ่าอยู่ทางพู้นน่ะทางทุ่งศรี นะครับหมอแคนแบงค์จั่งซี้นะครับ
อืม
หมอแคนแบงค์เมืองอุบลนะครับเพิ่น เพิ่นเก่งทางนี้ทางแคน รู้จักกันอยู่ เป็นหมู่ในเฟซแล้วก็เคยไปงานนำกันจั่งซี้นะไปงานรำงานหยังนำกันนะครับก็สิให้เพิ่นนั่นล่ะก็สิไปขึ้นครูนำเพิ่นเพิ่น ห่าห่าอยากเป็นอีหลีเนาะเอออ่ามีครูมีอาจารย์บ่แม่นว่าสิ อืมเนาะแนวนี้มันก็ แคนเนาะไปนำหมอลำหมอหยังเนาะ
อืม
มันก็ต้องมีครูมีขั้นน่ะเนาะ
อืมต้องมีครูมี
ของมีครูบาอาจารย์
เออ
ของมีครูอาจารย์ครับ
ห่าไปเป่าเป็นแล้วก็ขึ้นลำนำหมอลำนี่มาแต่ทางใดน้อครูใดอาจารย์ใดลูกศิษย์ผู้ใดเพิ่นก็ว่าจั่งสิได้ถามเด้อ
อ่า หลายแม่น
ลูกศิษย์อาจารย์ก้องศิลป์ครับ บ่ได้ว่าเด้อเนาะ
คัน คันสิหัดคันสิหัดอีดีนั่นจังไปย่อยกกู้เอาไอ้กับอาจารย์ดังๆแต่
อาจารย์
เออ
ถ้าสิหัดอีเดียนนั่นเอามาจากบวกหนึ่งเดียวเดียวได้นะ
อาจารย์
บ่หลาย
อาจารย์อาจารย์อาจารย์กองซิมกับรักเรียนพินมาจากอาจารย์ท่องใสทับถนนบ่ครับ
ลูกพักกูพักรักจำ
อืมโอ
เบิ่งใน YouTube อาจารย์
้
เบิ่งแต่สมัยตะกี้ผมหัดตั้งแต่เป็นม่วนเทียบได้พี่น้อง ตั้งแต่ YouTube จนมานี่ไอ้ ดีจนงานวะเนาะ
รี รีมา
ดีดีจนม่วน
ม่วนเทพจนงานเบิด
ฟังเสียงเหรอ
งานอืม
โอ้
ซ้ำที่เป็นเบิดเทียบอยู่สามอันพังไปสามอันยังเล่น ยังเล่นบ่ได้
แสดงว่าตอนนี้อาจารย์กองศิลป์เก่งแล้ว
อ่าเก่งเอาอ่า
อืมบ่ทันเก่งครับ
ม่วนเก่งก็พอไปได้หรอก เนาะ
เอา พี่น้องก็สิฮัดไปเรื่อยๆครับ
ครับผม
ให้อาจารย์กองศิลป์อาจารย์ตอกเพิ่น แนะนำซอยบอกซอยสอนพี่น้อง
เอาแต่ค่อยค่อยค่อยเป็นค่อยไปอย่าเฝ้า
หาเปลี่ยน เออก็อืม
ข้อยสิบอกเด้ออันแรก
เออเฮ็ดอะไร
มื้อแลงเจ้าต้องไปซ้อมเด้าก่อนนี่
เออเราก่อนเรา
จับขึ้นแล้วก็เด้าอ้อมเฮียนแม่น นั่นละนั่นน่ะ
เราให้เป็นก่อน เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด ไว้ เราให้เป็นก่ ฮึดแอวมาอืม
เอาละเอาละ
ไป
จักเป็นหยังดอกลัดปลาลัดลัดปลาลัดเลยนะพี่น้องเอาคลิปสั้นๆมาฝากครับฮัดฮัดพี่น้องเอาเป็นกับ
ว้าวหลายยายห่าง
แม่นครับ
ที่ ว้ายเป็นกับสิเป่าลง YouTube ผมแล้วให้สู่ฟังเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ครับเอาเล็กๆน้อยๆมาฝากผมกับอาจารย์กองศิลป์กับอาจารย์ตอกาขอกราบลาพี่น้องไปก่อนนะครับสวัสดีครั
สวัสดีคร บบ๊ายบาย
บเจอกันคลิปหน้าครับผม